สบายดี
สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้น้องโตเกียวกะสิมาหารายได้เสริมโดยการเก็บผักบุ้งไปขาย และกะสิหาหน่อไม้ในสวนเฮาไปขายอยู่ที่ตลาดนัดพี่น้อง
โดย
อยู่เฮาสิไปขายมันก็คืออยู่โรงงานน้ำตาลเนาะ
แม่น
ที่มีคนไทยและก็คนลาวเพิ่นเฮ็ดงาน และก็ตอนแลงเพิ่นเลิกงานเพิ่นสิมาเลาะหาซื้อของพี่น้องไปตลาดนัดที่มีแต่วันพุธเท่านั้นเนาะ
แม่นแล้ว
เฮาก็สิไปหารายได้เสริมพี่น้อง
ว่าสิได้จักพันเนาะวันนี้เนาะสิได้ค่าขนมอยู่บ่
แม่น เฮาก็สิไปเก็บผักบงในหนองเฮาเลยพี่น้อง ถ้ามีหอยหลายก็เอาหอยนำ
หอย โอเค
เดี๋ยวสิลองเบิ่งก่อนพี่น้อง แต่ว่าหอยนะ ถ้าเพิ่นขึ้นมามันแดดแบบนี้ค่ะน้ำบ่ขุ่นนะเพิ่นจะหลายหลายพอได้กินอยู่ได้
ฝนบ่ได้ตกหลายมื้อแล้วได
ป้าเดี๋ยวสิลองไปเบิ่งพี่น้องว่าสิมีหอยแล้วก็มีอันผักบงหลายบ่เนาะมื้อนี้
เฮาได้ดีกันแล้วเด้อ เป็นปกติคือเก่าแล้วก็สิพากันไปหาเงินก่อนบัดนี้ <laughs> ไป
ไป
เฮาเห็นหอยเนาะ หอยก็สิเอาไปขายคือกัน หอยหน่วยใหญ่ อึบ มา
เก็บหอยก่อนน้ำสิขุ่น
เริ่มเก็บหอยกันเลย
เดี๋ยวนี้โอ้น้ำใส หอยแนมเห็นหอยค่ะขนาดน้ำใสมาก
นี่หอยเฮาผักบุ้งก็กำลังงามพี่น้อง
เก็บหอยก่อนเก็บผักบงเนาะนี่สิมาเก็บผักบุ้งกันเลย ตอนนั้นเราเคยเก็บไปขายในหมู่บ้านเนาะ
น้ำใส
เก็บแล้วก็ให้แม่เพิ่นไปขายในหมู่บ้านพี่น้อง
บ่เลิกแห้งหลายเฮาสิเก็บทางแคมมันละพอ นี่ เป็นยอดแบบนี้เลย นี่ เอาแบบมัดได้จักหน่อยเนาะอันนี้ก็ตัดเอาพี่น้องมันจะไว
จะได้สวยๆเห็นบ่เฮาแห้งเด็ดแห้งแตกพี่น้องมันแตกออกนี้ยอดใหญ่กว่าเก่า
แม่น
งาม
ตอนนี้คือกับว่าฝนสิตกนี่แหละเนาะ แต่ว่าบ่ตก <laughs> เพื่อสิเก็บได้มัดหนึ่งพี่น้อง น้องน้อยก็หาเก็บหอยแล้วเนาะ หอยก็หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ปนกัน เพื่อสิได้มัดหนึ่งมันง่ายๆ ห้ามต่อเด้อ <laughs> เฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยพี่น้อง เกิดจากธรรมชาติ ย่านปีงก็พอดปานนั้นเนาะ สู่ซนนี่ให้เบิ่งหอย ได้อยู่ประมาณถุงหนึ่งต่อตัวนี้ เดี๋ยวน้องน้อยสิลงไปเอามือเด็ดเนาะ มันจากแล้วไวๆเพื่อจะไปมัดอีก หวัง หาหน่อไม้ หาหน่อไม้อีก <laughs> หวังว่าฝนจะบ่ตกห่ำเนาะตอนที่เราไปขายตลาด จะได้ก็เป็นกำลังใจให้เราเด้อพี่น้อง เฮากะ เลาะเก็บสองคนเนาะพี่น้อง ได้ติ่มกระถางหนึ่งกับกระหยังหนึ่งเนาะเฮาก็สิพอแล้ว เพราะว่าเฮาสิเมือดกันหลายอย่าง <laughs> มีหอยมีหน่อไม้พร้อม สรุปแล้วปิงบ่จับเด้อพี่น้อง
ยังบ่ได้กวดเบิ่ง
<laughs> ยังบ่ได้กวดเบิ่ง คันปิงจับมันสิได้แบบ รู้สึกว่าคันๆหน่อยหนึ่ง งามได้ป่าโต เอาไปกินกับตำบักหุ่งเนาะ ใส่ข้าวเปียกใส่ต้มหมี่พี่น้องเอ้ยแซ่บๆ
มันเป็นมักหินพี่น้องว่าเฮาย่างเจ็บ <laughs> เจ็บเท้า
แม่น เป็นวังหิน
บัดนี้เฮาสิไปเอาหน่อไม้ก่อนเนาะวันนี้เนาะไป
โอเค
พี่น้องหน่อไม้ที่เฮาสิเอาไปขายวันนี้ก็นี่หน่อไม้สังไพรสิบอกว่าหน่อไม้เนี่ยแซ่บสุดเนาะมันอ่อนมันหอม แบบคันสิว่าก็แล้วแต่คนมักเนาะเฮาก็สิเอาไป โอ้
แล้วเพิ่นก็แตกแหนงออกอีก
นี่
แต่ว่าอยากคายจักหน่อยเนาะ
น้องโตเกียวคันเป็นน้องโตเกียวนะซื้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอย่างหน่อไม้มันแซ่บ
เป็นหยังต้องแทก
เนาะตัดออกเนาะอันนี้เนาะ
<laughs>
นี่หน่อต่ำนี่แห้งแซ่บของหน่อต่ำ
คันว่าเฮ็ดหน่อไม้อั่นหน่อไม้ส้มห้ามเอาหน่อต่ำเด็ดขาด
เนาะเอาหน่อสูง
เพราะว่ามันสิเปื่อย
ใช่เพราะว่ามันอ่อนดิ
หน่อไม้อันนี้แถวนี้บ่ค่อยมีเลย
เนาะ ส่วนหลายเพิ่นสิปลูกแต่มันเลี้ยงน้องแถวนี้สังไพรนี่บ่ค่อยมี ของอร่อยทำไมไม่ปลูก สวยมาก ป้อก่อเนี่ยพี่น้องเขาตัดเอาลำมัน ไปเฮ็ดกระสังตอนนั้นเนาะก็เลยหน่อออกหลายกว่าเก่า
หน่ออวบอิ่มขนาด
เพราะอยู่ในพี่
อือหือ
แล้วเพิ่นก็ป่งแหนงแล้วนี่ หน่อไม้นะถ้าเราตัดลำนะมันให้ออกหลาย นี่อุ้ยยังอีกหน่อต่ำหน่อ เอาไว้บ่ตัวนี้
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
เอาไว้ เอาไว้ไปแกงนี่แหนงแตกเห็นวันนี้น้องนี่
เห็นแล้ว
เฮาตัดออกแล้วแหนงเพิ่นป่งพี่น้องเดี๋ยวสิเอาไปแกง ยังกำลังออกอยู่กับหลายหน่อพี่น้องเอ้ยนี่ปลุปปโลอยู่
แม่น ได้จักหน่อค่ะ
2 4 6 7หน่อ
โอเค ขนใส่เป๋าเลยเพราะว่ามันคาย ยันถึกส่งเสือ
ไปเบิ่งหน่อไม้กิมซุง ยังหน่อไม้เลี้ยงน้องอีกพี่น้องเอ้ย เพื่อเอาไว้ให้แม่เฮ็ดหน่อไม้ส้มแน่บ่ตัวนี้กิมซุงเนาะ
แม่นแม่นแม่น ระวังต่อเลยค่ะ ต่อหัวเสือ
หน่อไม้กิมซุงพี่น้องตัวนี้
โอ้โห
นี่ เอาไปแกงนี่แซ่บหน่อต่ำ
ยามไร่ยามนาเนาะ
แม่น คนโรงงานเพิ่นก็น่าสิซื้อไปแกงอีดอกพี่น้องเลยเพราะว่า เนาะ
ซื้อมาให้เมียแกง
ป้อหน่อหนึ่งมาเบิ่งนี่
อือหือ
ปลุปโลอยู่หลายแล้วนี่ เฮาก็บ่ได้เอาเบิดเนาะเฮาจะเอาแต่หน่อยาวนิดหนึ่ง หน่อกำลัง เกิดก็หลาย นี่ ต้มจำแจ่วหรือว่าต้มกินกับตำ สิบอกว่า อยู่โรงงานน้ำตาลเฮามี FC เลยพี่น้อง <laughs> FC คนไทยเพิ่นอัน
อ๋อ
ตอนนั้นเฮาไปถ่ายคลิปอยู่แกงแฮดเนาะแถวโรงงานน้ำตาลแล้วเพิ่นเห็นเฮาเพิ่นว่า เห็นตัวจริงน่ารักมากฉันไม่กล้าทักประมาณนี้นะบ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิเห็นหรือบ่ถ้าเห็นสิเอาหน่อไม้ให้เพิ่นไปแกงพี่น้อง
โอเค
ป๊าดพี่น้อง ป๊าหน่อไม้กิมซุงเป็นตาแพงขนาดหน่อยาวนี่สิเอาไปให้แม่เพิ่นเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะ นี่ คืออันบ้องเพิ่นนี่กาเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่แฮ่งแซ่บพี่น้องเอ้ยใส่เอาะลูกกบเนาะ
บ่พอตัดก็ได้ บ่พอตัดก็ได้เดี๋ยวแม่เพิ่นสิตัดเอง
บ่
เออ
เรือทำถ่ายคลิป
นี่ๆหน่อนี้หน่อนี้
หน่อนี่พี่น้องนี่
หน่อเดียวก็พอกินแล้ว
หน่อใหญ่เนาะถ้าเพิ่นยาวนี่
นี่มาดูหน่อนี้ สองหน่อ 5,000 กีบบ่
นี่ป๊าด
หน่อละ5,000ซื้ออยู่บ่
5,000ก็เท่าไหร่10 บาท10 บาท 20 บาทพี่น้องเอ้ย
20 บาท โอเค
หน่อหนึ่งก็พอแกงเนาะ
ตั้งตะปุตะปกอยู่เนาะป้าตาสะอ่อนขนาดเลย
นี่ มาถ่ายบ่โด่ง
ฮะ
นี่ หน่อยาว3หน่อ
อ่า เป็นตะแพงขนาดเลย คันซื้อบ่อยากกินก็เอาเมื่อกอดพี่น้องเอ้ยนี่
เอาไหม เอามือเห็ดเอาไม้ส้มก็ได้พี่น้องนี่
คักขนาด
เฮาสิมัดผักบงพี่น้องนี่หรือว่าผักบุ้งนั่นเองเนาะ ในการมัดเฮาก็สิลิใบบอดที่เฮาสิมัดก่อนหน่อยหนึ่ง เพื่อแบบความสวยงามเฮาก็สังเกตได้เวลาไปตลาดเนาะ ผักเพิ่นขายนะเพิ่นเฮ็ดแนวใดเพิ่นมัดแนวใดเนาะ น้องโตเกียวเป็นคนมักสังเกต แล้วก็ตอนยังน้อยก็เคยไปขายผักกับแม่ตลาดเด้ เอาไปกินกับตำบักหุ่งเนาะเอาไปพัดเอาไปลวกพี่น้องมีประโยชน์นี่นะผักบงเนาะ แถมเป็นผักบงธรรมชาติบ่มีสารเคมีอย่างเลย เอาไปขายอยู่ไทยเนาะถ้าพนมสิมีคนซื้ออยู่บ่พี่น้องเอ้ย สมมุติว่าเฮาสิไปนี่ ไปซื้อต้นไม้มาปลูก เฮาก็สิเอาไปขายเลยดีบ่เนาะ <laughs> กระเทินไปแล้วเด้ซะ ได้บ่ซำนี้น้องน้อย ใส่อีกเนาะ ขายมัดใหญ่ ขายมัดใหญ่ๆเลย มาเบิ่งตอนมัดแล้วเนาะพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ตอนนี้เราก็มัดแล้วเรียบร้อยพี่น้องนี่ให้ทายว่ามัดแล้วเท่าไหร่ มัดเท่าไหร่พี่น้องว่านี่ เฮาสิมานับเนาะว่าได้จักมัดพี่น้องเดี๋ยวสิมาบอกว่าเฮาสิขายมัดเท่าไหร่ ก่อนอื่นก็ให้ทายมาก่อน <laughs> มัดใหญ่มากเต็มกำมือนี่พี่น้อง1มัด2มัด3มัด มีหน่อไม้ด้วยนะ3มัดแล้วเอานุ่งน้อยจับ3มัดแล้ว4 5 5มัดแล้ว6 7 8นับเลยตัวนี้ <laughs> แม่ค้ากันเลยเนาะ อัน <laughs> นับใหม่พี่น้องตัวในมือน่ะลืมเอาใหม่เอาใหม่4 6 8แม่นแหละ8โอ้ยแต่สะอ่อนพี่น้องเอ้ยงามงามนี่8บอกว่าเพิ่นก็เก็บไปใส่ต้มหมี่เนาะต้มมาม่า จับ8 9 10บ่เห็นคนแล้ว <laughs> เอามาทางนี้จ้ะฮะ โอ้ย10 12 14 16 18
เป็นเลขสวย
19 โอ้ย เลขสวย เฮงๆ หมานๆ พี่น้อง นี่ ผักบุ้งเฮามื้อนี้ก็ได้ 19 มัดพี่น้อง แล้วก็มีหอย หอยนี่น่าจะได้อยู่ถุงหนึ่งเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เน้นเก็บหอยปานใด เฮาเน้นผักบุ้งแล้วก็เอาลงไปขายเบิ่งพี่น้อง แล้วก็มีหน่อไม้เนาะ นี่หน่อไม้ก็ขายบ่แพงดอก แบ่งๆ กันกินพี่น้อง นี่ ผักบุ้ง โอ้ย สะออนความงาม ฝากติดตามชมคลิปหน้าเนาะพี่น้อง ว่าบรรยากาศการไปขายของอยู่ที่โรงงานน้ำตาลเนาะ จะเป็นแนวใดพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เฮาแหน่เด้อ สบายดี บ๊ายบาย